สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้จะให้ชมกล้วยด่างของปูนะคะ เห็นไหมคะ นี่ กล้วยด่างของปูนะคะ นี่ สวยไหม นี่ นี่ สวยไหมคะ นี่กำลังแตกหน่อนะคะนี่ แล้วก็ อันนี้ต้นใหญ่ ก็ยังนี่อยู่นะคะ เห็นไหม Ooh. Wow. What a beautiful flower. นี่ นี่ค่ะ ต้นนี้กำลังแตกหน่อ โอ้ นี่ไง แตกหน่อมาแล้ว นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็นั่นคือหมาของเรา ฮานาโกะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ฮานาโกะ ฮานาโกะ ฮัลโหล สวยไหมคะ นี่ อันนี้มันเพิ่งจะแยกหน่อมา เห็นไหมคะ อันนี้คือต้นมันใหญ่แล้ว ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ นี่ Say hello to my tiger. Stry. Stry.